วันนี้นะครับ อาหารมื้อเย็น เดี๋ยวจะทำเป็นกะเพรานะครับ ราดข้าวง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ ออกไปไหนไม่ได้ก็ เอาสูตรนี้ไปเลยนะครับ กะเพราหมูกรอบ หมูกรอบก็ ไม่ต้องทำครับ เอาแคบหมูนี่แหละมาทำ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหน เรียบร้อย ไม่ต้องคิดอะไรมาก น้ำมัน พริกใส่เข้าไป นะครับ ก็เตาถ่านเหมือนเดิมครับตามสไตล์ครัวปากมัน คั่วพริกกับกระเทียมให้มันหอมก่อนนะครับ ให้มีกลิ่นหอมก่อน เราใช้เป็นพริกขี้หนูครับวันนี้นะครับพริกขี้หนูกับ กระเทียมหัวใหญ่ ตอนนี้กลิ่นเริ่มออกแล้วครับเดี๋ยวให้กระเทียมมันเหลืองๆสักนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ใส่หมูสับลงไปก่อนนะครับ หมูสับของเราที่มันมีน้ำนะครับก็คือ ที่ทำให้มันนุ่มนะครับเราใส่น้ำโซดาเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้หมูอ่ะมันนุ่มนะครับ คั่วนะ แล้วก็นี่จะเป็นสูตรนะครับที่เราทำสำเร็จของเราเองนะครับ เข้ากันนะครับทำง่ายๆครับกินอยู่ที่บ้าน ซุป ที่บอกไว้ข้างต้นนะครับที่บอกไว้ข้างต้นว่าหมูกรอบนะครับของเรานะครับ ก็คือแคบหมูนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับใส่เข้าเลยครับนี่นะครับหมูกรอบของครัวปากมัน จริงๆเราก็มีสูตรหมูกรอบของเรานะครับแต่ว่า วันนี้ไม่ได้ทำเย็นแล้วนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับวันนี้ ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับหมูเราก็เริ่มสุกแล้ว หมูสุกแล้วก็ อย่าคิดอะไรมากครับ กะเพราลงไป นะครับที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ กะเพราลงไปนะครับ พอให้สลบนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กะเพรา สูตรครัวปากมันมื้อเย็นนะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับเมนูหน้าครับ สวัสดี